นี <aunque S 2> <me> ่นะคะน้ำเซนดาชาไทยนะคะมาที่ร้านอีกหนึ care. ่งร้านค่ะให้ชมเลยอาชมเลยค่ะคุณผี้สองสองชมทีนี้ได้ไหมคะสองสองต่อแก้วใช่ไหมคะสองสองหนึ่งแก้วสองสองก็คือสาเหตุที่ชมสองแก้วนะคะเพราะว่าจะให้ถุงที่ดุลย์ค่ะ ืออันนี้ไม่ต้องใส่นมเลยค่ะหนึ่งซองแค่หกแคลอรี่โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยก่อนอยากให้พี่ดูชิมอแล้วก็เดี๋ยวสรนะอนี่ือหนแก้วแต่ีคือถ้าสมมติใครอยากจะใส่นมก็ใส่แต่ไม่ใส่นมก็ไม่เป็นไรพี่เทไปเลยค่ะหมดแก้วค่ะเดี๋ยวจะน้ำแข็งี่ หนึ่งอ๋อแล้วปิดอยล่างนี้เลยอันนยอีกแก้วหนึ่งเราจะแบบใส่นมนะคะอันนี้คือหกอันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบแคลก็ว่าสองซองนี่อนที่ไม่ใส่นมเลยจ๊ะอยากจะชิมแบบรสออริจินอลเลยอ้าเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้าอ้าอ้ออนรู้อยู่แล้วล่ะว่าอร่อยแบบไหนอ้นยอยากทราบความรู้สึก <c oughs> อะไรนะคะจ้าอืมอร่อยค่ะ รสชาติไม่เป็นยังไงคะรสชาติก็เข้มข้นดีแล้วก็คือข้นแบบไม่มีนมอ่ะนึกออกไหมคะคือรสชาติมันเหมือนกับที่พี่ขายเลยนะคะเป็นเหมือนชาค่ชาปกติใชปกติใช่ค่ะเหมือนกันเหมือนกันเอหรืออะไรกว่าเอะอร่อยกว่าใช่ค่ะอร่อยกว่าคือมันเหมือนชาเหมือนกับแบบไม่รู้ว่าเป็นชาชาที่ดื่มไปแล้วแล้วแคลอรี่น้อยเลยใช่ไหมใช่คือเหมือนชาชาเย็นชาเย็นปกติอีกจิบหนึ่งอีกจิบหนึ่ง ชื่นใจนะคะชื่นใจค่ะเข้มข้นหมอเข้มข้นอ่าอร่อยอร่อยแบบว่าข้นแบบอร่อยอ่ะนี่เห็นไหมใช่ค่ะคือไม่ต้องใส่นมเลยอ่ะโอเคค่ะได้เลยสองซองจบเลยจบเลยสองซองอร่อยค่ะอรเมื่อกี้บอกว่าเอ๊พี่จะลองใส่นมไหมคะพี่บอกดื่มแบบไม่ต้องใส่นมก็ได้เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะสุดยอดแลนด้าาชไทยวิะ